ก็ขอบคุณอ่า คุณแม่ออยมากๆเลยนะครับ ที่โยนคะแนนมาตั้งแต่เมื่อวานนะครับ เราก็จะขอป้อนไปในครึ่งหนึ่งก่อนนะครับ <laughs> นี่นะครับ สองสามสองแล้วครับ สามสี่นะครับ ห้าหกนะครับ เจ็ดแปดนะครับ เก้าสิบนะครับ สิบเอ็ดสิบสองนะครับ สิบสามสิบสี่นะครับ สิบห้านะครับสิบห้าตะกร้าแล้วนะครับ สิบห้าตะกร้าแล้วนะครับ อ่ะชุดแรกสิบห้าตะกร้าแล้วนะครับ ว่าง
โต๊ะนี่เด็กก็เยอะเมื่อวานก็ได้ตัวดีใจกับแม่กำไรนะคะขอบคุณค่ะ แม่กำไรแม่ครูสวัสดีทุกท่านนะคะ แม่กำไรอาบน้ำบ่เนาะอาบแล้วจ้า <laughs> อาบอยู่แต่วันนี้ก็เล่นแล้วนะคะเมื่อวานก็อาบแล้ววันนี้ยังไม่ได้อาบเลยค่ะ ไดโนเสาร์หูกลางรอผลไม้เนี่ย ถ่ายออกไปเลย เมื่อกี้ตัดเองคนนี้ก็เป็น
นั่นเลยสดนะ
แซ่บๆเลย เอ็นดูน้องได้นะจ๊ะ นี่ก็ป้อนผลไม้นะคะออเดอร์ของคุณแม่ออยนะคะก่อนนะคะอ่าห้าสิบตะกร้านะคะ ห้าสิบตะกร้าวันนี้ก็ สองพัน คะแนนนะคะส่วนที่เหลือเราก็จะป้อนในวันพรุ่งนี
พรุ่งนี้ครับ
้นะคะ ขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีใจบุญนะคะขอบคุณคุณแม่ออยมากๆเลยนะคะที่เอ็นดูนะคะ
ได้พักเนาะ เห็นไหม
ป้อนผลไม้น้องช้างนะคะเนาะขอให้คุณแม่นะคะสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะธุรกิจการงานการเงินนะคะก็ขอให้เจริญก้าวหน้าก้าวไกลนะคะขอให้ท่านร่ำร่ำรวยรวยยิ่งยิ่งขึ้นไปจ้า แม่แม่ทั้งสามท่านช่วยเป็นพยานด้วยนะคะ วันนี้เราได้จัดออเดอร์ให้แม่ออยแล้วนะ ครึ่งหนึ่งนะคะ คุณแม่
หมู่นี้เราจะป้อนอีกนะครับ เพราะว่า
พรุ่งนี้เราก็จะป้อนอีกนะคะ แบ่งป้อนเป็นสองวันนะคะ
เหมือนเดิมนะครับ เหมือนเดิม
โอเค พี่กบตกลงแล้วนะคะ พี่กบ
ก็เพราะว่าป้อนในวันเดียวก็มันเยอะเกินนะครับเราก็แบ่งเป็นสองวันนะครับ อ่ะ อันนี้ก็ชุดสองนะครับ ชุดสองนะครับ
เออ ยกไปเทเลย
เมื่อกี้ก็สิบห้าแล้วนะครับ สิบหกสิบเจ็ดนะครับ
จ้า เดี๋ยวพี่เป็นพยานให้จ้า
สิบเจ็ดนะครับ สิบแปดสิบเก้านะครับ ยี่สิบยี่สิบเอ็ดนะครับ ยี่สิบสองยี่สิบสามนะครับ เนี่ย ยี่สิบสามยี่สิบสามยี่สิบสี่นะครับ ยี่สิบห้ายี่สิบหกนะครับ
ตัวนับเลขผิด <laughs> ตัวนับเลขผิด <laughs> งงงเอาให้ยื่นนับ
สามสิบนะครับ
สามสิบ สามสิบตะกร้าแล้วนะคะ นับ นับเลย อ่า เมื่อกี้ยี่สิบสาม ยี่สิบสาม แล้วยี่สิบสามสองครั้งนะคะแม่แม่รอบนี้ก็สามสิบ อ่า สิบห้าตะกร้าเหมือนเดิมนะคะ
ครับ
ก็เป็นสามสิบตะกร้านะคะ
แล้วมันนับซอยนี้
สามสิบตะกร้าเหมือนเดิมนะคะ
สามสิบตะกร้าแล้วนะครับ ท้ายในบทคลิปสั้น
อะไรของน้องจินเนาะ นี่ก็จัดออเดอร์นะคะของคุณแม่อ้อยนะคะ วันนี้ สองพัน คะแนนนะคะ ก็ให้ไปที่อ่าห้าสิบตะกร้านะคะ ส่วนที่เหลือก็จะจัดป้อนนะคะ ในวันพรุ่งนี
พรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้นะครับ
้นะคะ พรุ่งนี้อีกนะคะ วันนี้แบ่งครึ่งหนึ่งนะคะ แล้วก็พรุ่งนี้อีกครึ่งหนึ่งนะคะ
อืม
<laughs>
อ่ะสามสิบแล้วบ่
เออสามเอ็ดสามสอง
สามเอ็ดสามสองนะครับ สามสามสามสี่นะครับ สามห้าสามหกนะครับ สามเจ็ดสามแปดนะครับ สามเก้าสี่สิบนะครับ สี่สิบเอ็ดสี่สิบสองนะครับ สี่สิบสามสี่สิบสี่นะครับ สี่สิบห้านะครับ
สี่สิบห้านะคะ
สี่สิบห้าตะกร้าแล้วนะครับ
ค่ะเหลืออีกห้าตะกร้านะคะ อย่านับผิดนะ <laughs> อย่านับผิดนะ
โอ้เมื่อกี้กุ้มบ่อยครับกุ้มบ่อย
<laughs> อ่าอีกห้าตะกร้านะคะ สี่สิบห้าแล้วนะคะ เหลืออีกห้านะคะแม่แม่ ว่าเรื่อยๆชอบจะจะได้ไม่ขาดตอนนะคะ กินได้เรื่อยๆนะคะคนสวย แบบไม่รีบเนาะเราก็จัดตะกร้าเรื่อยๆนะคะเราก็ไม่รีบนะคะกินหมดไปครึ่งตะกร้าก็ไปเทใหม่เต็มตะกร้าเหมือนเดิม แต่ดูสายตาเหมือนท้อแท้นะคะไม่หมดสักที
เลี้ยวแล้วมองแล้วมองอีก
เออ เออ ยังจัดอยู่ใช่ไหมเราก็ยังได้เรื่อยๆนะคะ สวัสดีโปเนียว
อ่ะสี่สิบห้าแล้วนะครับ สี่สิบหกนะครับสี่สิบเจ็ดนะครับ สี่สิบแปดสี่สิบเก้านะครับ
แต่สายตาทำไมไม่หมดสักที
ห้าสิบนะครับห้าสิบตะกร้าแล้วนะครับ
ห้าสิบนะคะ ครบแล้วนะคะออเดอร์ชุดนี้ สองพันคะแนนนะคะ
ชุดแรกนะครับ สองพัน คะแนนนะครับห้าสิบตะกร้านะครับ
ห้าสิบตะกร้าครบแล้วนะคะ
ขอบคุณมากๆเลยนะครับ
ที่เหลือก็จะจัดเป็นวันพรุ่งนี้นะคะเนาะ
วันพรุ่งนี้นะครับ
หรือไม่ก็อาจจะจัดรอบเย็นนะคะเนาะ
รอบเย็นก็ได้ครับ
แต่ต้องรอดูก่อนนะคะ
รอบเย็นคือแบบว่าเราจะถ่ายคลิปไปด้วยนะครับ ถ่ายคลิปให้คุณแม่ได้ชมด้วยนะครับ
หวานฉ่ำๆแต่ผลไม้รอบนี้ก็จะมีหลายอย่างนะคะก็จะมี
ครับ
อ่าฟักทองนะคะมีแตงกวามีกล้วยมีมันแก้วมีข้าวโพดนะคะ
ฟักทอง
หันมามองแล้วหมดแล้วเหรอเนี่ย
หมดแล้วชุดแรกครับ
<laughs> แม่กำไรบอกหันมามองหมดแล้วเหรอเนี่ย
ในชุดแรกครับชุดแรก
<laughs> หมดแล้วไดโนเสาร์คราวนี้กินตามสบายเลยใช่
อันนี้เป็นออเดอร์ชุดแรกนะครับ
แซ่บเลยแซ่บเลย
นี่ก็รอรอแม่ก็เข้ามายังทันเข้ามานะครับ เราจะป้อนให้ก่อนเลยนะครับ นี่ก็เริ่มร้อนแล้วนะครับ
เพราะว่า ต้องลงไลฟ์ก่อนเพราะว่าแดดมันไล่ไล่ตูดมาเรื่อยๆนะคะแม่แม่ แดดมันไล่ตูดมาเรื่อยๆเพราะว่า อ่าเรานั่งเป็นกันสาดเนาะแล้วช่วงนี้ก็คือช่วงบ่ายไปถึงบ่ายสองเนี่ยก็คือตรงนี้คือร้อนนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเข้ามาช่วงบ่ายสามนี่แดดเริ่มหายนะคะเริ่มนั่งได้นะคะนั่งนั่งได้ต่อนะคะ ตอนนี้ก็คือบ่ายโมงเนาะแต่ว่าบ่ายสองแดดก็มาครึ่งครึ่งของกันสาดแล้วนะคะ
ขอบคุณแม่ออยมากๆเลยนะครับเนี่ยขอบคุณท่านมากๆเลยนะครับ
คน เพราะคาเฟ่บ่
เออ
มาอย่างนี้ล่ะ
ขอบคุณคุณแม่มากๆเลยนะครับที่แม่เอ็นดูเมตตาแม่พังกำไรนะครับ ครับก็ขอให้คุณแม่นะครับ มีแต่ความสุขความเจริญนะครับคิดหวังสิ่งใดก็ให้คุณแม่สมความปรารถนานะครับ
เพราะก็ต้นเขา
รวยแล้วก็ขอให้รวยๆขึ้นไปนะคร
เพราะเพัราะก็ต้นเขาเขาเอาช่างโอ
บ
ง่ายๆแล้วแต่แล้วแต่แล้วแต่เขาใส่ถุงมาบ่ บ่ใส่ถุงมันขาอย่างนี้แล้วยังเขาใส่ใส่บ่
อืมอืมอืม อืมอืมใช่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 
ไม่ได้เลย
ขอบคุณคุณแม่มากๆเลยนะครับ
ตรงนี้
เสียนึงเราวรอ หมดออเดอร์ชุดนี้ก็สงสัยจะนอนหลับเลยนะครับ <laughs> กินแบบจุกๆเลยนะครับ ออเดอร์ชุดใหญ่นะครับนี่